สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะปอยนะคะอยู่หมู่บ้านเดอะมาร์โคนี ริชเนสนะคะ ให้ดูอันนี้เริ่มเปิดในบ้านเลยเพราะว่าปอยชอบความทันสมัยของที่นี่ก็คือเป็นบ้านมือหนึ่งนะคะไม่ใช่บ้านมือสอง ความทันสมัยของเขาก็คือฝ้านะคะเป็นฝ้าหลุมนะคะไฟดาวไลท์ทั้งหลังนะคะย้ำว่าทั้งหลังฝ้าหลุมของเขามีฝ้า มีไฟหลบตรงนี้แต่ตรงนี้เราไม่ได้ให้ไปนะคะถ้าลูกค้าชอบ ในความที่เป็นสไตล์ของวัยรุ่นหรือว่าความรสนิยมณตอนนี้นะคะก็ซื้อมาติดเองได้เลยย้ำนะคะว่าไฟเนี่ยเป็นดาวไลท์ทั้งหลังแล้วก็จะมีโคมไฟห้อยตรงนี้ให้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ บ้านขนาดที่นี่นะคะจะอยู่ที่3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะอันนี้คือเป็นห้องแรก ห้องแรกก็คือจะอยู่ติดกับหน้าบ้านเลยนะคะจะมีห้องน้ำในตัว จะบอกว่า ดี กระจกเป็นอาลูสีดำนะคะครอบด้วยอาลูสีดำที่สำคัญนี่เดี๋ยวปอจะให้ดูห้องน้ำ หรูหรามากค่ะนี่ เห็นปะไฟก็เป็นไฟดาวไลท์เหมือนกันนะคะนี่ มีความที่แบบว่ารสนิยมแบบ เรียบหรูดูแพงอะค่ะลูกค้านี่ชักโครกก็เป็นชักโครกใหญ่ ประตูนี่เป็นประตูดีพรีเมียมเลยนะคะนี่ ไม่ใช่สีลอกสีหลุดนะคะลูกค้าสีนี้เป็นสีของประตูที่เราเอามาติดส่วนอันนี้นะคะจะเป็นฝักบัวได้ทั้งสองฝักบัวเลยห้องน้ำเหมือนกันทั้งสองห้องนะคะแตกต่างกันที่ฝักบัวอันนี้เป็นห้องน้ำนอกนะคะเหมือนกันทุกอย่างยกเว้นฝักบัวค่ะ ไฟห้องน้ำในห้องก็คือมีฝักบัวสองแต่ว่าห้องน้ำตรงนี้นะคะ มีฝักบัวแค่อันเดียวเราก็ทำหลุมติด เครื่องปรับน้ำอุ่นไว้ให้ด้วยถ้าลูกค้าสนใจที่แบบว่าอยากจะติดน้ำอุ่นเครื่องทำอุ่นได้เลยค่ะตรงนั้น อันนี้เป็นห้องที่สองนะคะถัดมาของจากห้องที่หนึ่งนี่ ไฟดาวไลท์เหมือนกันค่ะกระจกนะคะก็เป็นอลูสีดำครอบด้วยอลูสีดำทั้งหมด ความสูงของบ้านนะคะอยู่ที่3 เมตร สูงมากโปร่ง นี่ค่ะประตูมีทั้งประตูแรกทางเข้าบ้านและมีประตูทางออก ของข้างบ้าน เพราะฉะนั้นมันจะโปร่งมากค่ะอันนี้คือห้องที่3ห้องที่3มีความพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามีประตูทางออก อันนี้จะเป็นห้องนอนก็ได้หรือลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น ห้องกินข้าวห้องรับแขก หรือจะเป็นห้องครัวก็ได้แล้วแต่ลูกค้าที่จะแบบ อยากจะทำมันขึ้นมาเพราะแล้วก็ข้างบนนะคะเราจะทำแบบประมาณว่า เห็นไหมคะ ทำที่ติดแอร์ไว้ให้ด้วยทุกห้องแล้วก็ห้องนี้ก็มี สายทีวีให้เหมือนกับ ห้องนี้เลยค่ะห้องโถงนะคะของกลางบ้านเพราะว่าเราจะให้ลูกค้าเนี่ยเมคห้องนี้เองได้ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องรับแขกห้องครัวห้องกินข้าวได้หมด นะห้องนี้นะคะเป็นห้องสุดท้ายที่มีประตูออกและเราก็ยังแถมนะคะเป็นครัวนอกค่ะลูกค้า สไตล์ไทยครัวนอกไทยเคาน์เตอร์ไทยที่ไทยแท้เลยตรงนี้นะคะจะใส่ซิงค์ไว้ให้ซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็ข้างนอกนะคะมี เคาน์เตอร์บาร์แล้วก็มีประตูปิดแบบนี้ให้เลยดู ข้างนอกนะคะเทปูนตามที่เห็นเลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพื้นดินนะคะปกติตรงนี้ก็จะมีแทงน้ำให้ นี่คือด้านข้างของบ้านฝั่งนี้นะคะข้างนอกก็มีปลั๊กไฟเหมือนกันค่ะลูกค้าแต่ว่าตรงนี้จะมีตัวปิดให้ ตรงนี้นะคะลูกค้าที่เป็นเคาน์เตอร์เราก็ทำ ที่ใส่ปลั๊กไฟไว้ให้เหมือนกันที่เสียบปลั๊กเห็นไหมคะ แบบนี้เลย ข้างบ้านจะบอกว่ากว้างมากค่ะลูกค้าถ้าอยากผ่อนถูกเลยหลังนี้นะคะไม่ถึง2 ล้านย้ำเนาะไม่ถึง2แต่ไม่แอบบอกหรอกว่าเท่าไหร่เนาะตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถรีโนเวทนะคะหรือว่าต่อเติมมาออกมาได้อีกเพราะว่าสามารถเดินออกจากประตูข้างบ้านนะคะมาด้านนี้ได้ตรงนี้จะเป็นสวนหย่อมจะทำเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะคะเดินเข้าทางนี้โอ้โห จะบอกว่า สไตล์หรือว่าไอเดียของ ที่นี่คือทันสมัย ปัจจุบันคนไทยชอบอะไรแบบนี้ นะคะเพราะว่าหนึ่ง ดูแพง ที่นี่หมายถึงโอ้ยเนี่ยทำที่นั่งข้างบ้านเนี่ยโห สังสรรค์กับเพื่อนนิดนึงแล้วก็หน้าบ้านเป็นทางเข้าจอดรถปุ๊บหรือว่าจะนี่ เดินข้างบ้านเข้ามา ได้เลยประตูทางนี้ทำเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องต่อหลังคาก็ได้ค่ะเป็น ทำเป็นซุ้มเป็นอะไรนั่งเล่นอย่างเงี้ยก็จะสบายแต่หลังนี้ นะคะจะไม่มี เหมือนฝั่งนู้นก็คือดาดฟ้านะคะตรงนี้ไม่มีดาดฟ้า ไม่มีดาดฟ้าให้เนาะ ความพิเศษของหน้าบ้านนะคะนี่ ตีฝ้าให้หมดเลยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำ ยังสร้างไม่เสร็จ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเราทำอะไรให้เพิ่มอีกบ้าง นี่นะคะจะเป็นที่วาง ของนะคะมีทั้งสองเสาเลยนี่ที่วางของใครมีอุปกรณ์การจอดรถหมวกกันน็อกนี่ค่ะ ใส่ได้เลย และโครงการของเรานะคะ ก็ยังจะมีตรงนี้คือช่องใส่ขยะ ช่องใส่ขยะก็คือว่า ซื้อถุงดำมาใส่ถุงดำมาแล้วปิดแล้วมัดปากถุงเอาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวเทศบาลจะมาเก็บตรงนี้ก็คือไม่ได้ทิ้งใส่ ถังขยะที่เป็นสีฟ้าเพราะฉะนั้นบ้านเราจะไม่มีถังขยะที่เป็นสีฟ้าโครงการนี้จะไม่มีไม่เห็น อยู่ในตัวมันก็จะคล้ายฝั่งนู้นเห็นไหมคะลูกค้า เปิดปุ๊บปุ๊บหยิบออกปั๊บ ทันสมัย เดี๋ยวจะให้ดู ภายนอกบ้านนะคะ อุ๊ย ลื่น นี้เป็นภายนอกของตัวบ้านนะคะ ไม่มีดาดฟ้านะ โปรโมชั่นเพียบ ของแถมอีกมากมาย รั้วก็จะประมาณนี้คล้ายๆกัน อันนี้มีประมาณ3หลังนะคะ จองได้เลย จองได้เลย จองได้เลยนะคะมีโปรโมชั่นฟรีในการดำเนินงานแล้วก็ ยังมีของแถมอีกมากมายถ้าสนใจก็คือทักมาหาได้เลยนะคะหรือว่าจะ inbox โทรไลน์มาก็ได้โทรเฟซมาก็ได้นะคะ ยินดีนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย